สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้วันที่ 18 มกราคม 2568 ครับช่องตองพรพรหมครับนำข่าวด่วน มาแจ้งผู้สูงอายุให้ทราบครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับกรมกิจการผู้สูงอายุโพสต์ทางเพจ Facebook กรมกิจการผู้สูงอายุเตือนผู้สูงอายุ วันนี้เราก็นำมาอ่านให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ใช้ Facebook สามารถกดอ่านเองได้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้เป็นลิงก์ข่าวของกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับ เขาเตือนมาเกี่ยวกับการแจกเงินหมื่น ผู้สูงอายุ ซึ่งมิจฉาชีพจะฉวยโอกาสนี้ หลอกลวงผู้สูงอายุให้เสียเงินได้ แล้วก็เมื่ออ่านข่าวกรมกิจการผู้สูงอายุให้พี่น้องฟังแล้วนะครับ ช่วงท้ายคลิปจะอธิบายเรื่องเงินหมื่นที่จะแจกผู้สูงอายุนี่ เขาจะโอนแล้วนะครับก็ฟังรายละเอียดท้ายๆคลิปนะครับ เมื่อสักครู่ครับ วันนี้วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 กรมกิจการผู้สูงอายุโพสต์ทาง Facebook ว่าใกล้เข้ามาแล้วสำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเฟส 2 กลุ่มผู้สูงอายุจะได้เงินหมื่น บาทนะครับให้กับผู้สูงอายุในวันที่ 27 มกราคม 2568 นี้นะครับ ช่วงเวลาดังกล่าวอาจมีมิจฉาชีพฉวยโอกาสนี้แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่หลอกให้สแกน QR Code หรือส่งข้อความ SMS ปลอมมาหลอกผู้สูงอายุนะครับ ผู้สูงอายุป้องกันตัวเองได้ด้วยวิธีง่ายๆ 1. ไม่บอกข้อมูลส่วนตัว 2. ไม่โหลดแอปที่ไม่น่าเชื่อถือ 3. ไม่กดลิงก์แปลกปลอมหรือลิงก์จาก SMS ที่ไม่รู้จัก 4. ไม่รับสายเบอร์ที่ไม่รู้จักหากไม่มั่นใจให้สอบถามลูกหลานหากพบปัญหากด 1300 สายด่วนเร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนนะครับตลอด 24 ชั่วโมงครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเตือนมาด่วนจากกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับ โดยกรมกิจการผู้สูงอายุเขาบอกว่าเตือนภัยผู้สูงอายุอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพหลอกหมื่นบาท เขาบอกว่ามี 5 กลโกงมิจฉาชีพนะครับ อันที่ 1 มิจฉาชีพแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ อันที่ 2 ส่ง QR code เพื่อหลอกให้โอนเงิน อันที่ 3 หลอกให้กดเงินตู้ ATM ให้ อันที่ 4 หลอกว่าเงินบัญชีถูกอายัด นะครับ อันที่ 5 ปลอม SMS ส่งข้อความว่าได้รับเงินหลอกให้กดลิงก์ดูดเงิน ถ้าไปกดลิงก์ก็เงินเราก็จะถูกดูดออกจากบัญชีเราได้ เพราะฉะนั้น 5 กลโกงเหล่านี้ผู้สูงอายุฟังไว้นะครับแล้วก็อย่าไปหลงเชื่อนะครับ ซึ่ง สามารถป้องกันได้ 1. ผู้สูงอายุไม่บอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ 2. ไม่โหลดแอปที่ไม่น่าเชื่อถือ 3. ไม่กดลิงก์แปลกปลอมหรือลิงก์จาก SMS ที่ไม่รู้จัก 4. ไม่รับสายเบอร์ที่ไม่รู้จักหากไม่มั่นใจสอบถามลูกหลาน แล้วก็ ถ้าหากมีปัญหานะครับโทรสายด่วน 1300 นะครับตลอด 24 ชั่วโมง อันนี้ก็เป็น กลุ่มกิจการผู้สูงอายุเขาโพสต์ทาง Facebook เพื่อเตือนผู้สูงอายุนะครับเกี่ยวกับเงินหมื่นอาจมีมิจฉาชีพ หลอกลวงให้ผู้สูงอายุเสียเงินได้นะครับระมัดระวังด้วยนะครับ ทีนี้ เกี่ยวกับเรื่องการแจกเงินหมื่นนะครับอันนี้เราสรุปมาให้ฟัง สรุปข่าวจากกระทรวงการคลังไม่ฟังครับการแจกเงินผู้สูงอายุ เขาจะแจกผู้สูงอายุที่อายุ60ปีณวันที่15กันยายน67นะครับ ใครเพิ่งอายุ60ปีพอดีวันที่15กันยายน67มีสิทธิ์ได้ หรือ60ปีขึ้นไปอยู่ก่อนวันที่15กันยายน67มีสิทธิ์ได้ ส่วนคนที่ อายุ60ปีหลังวันที่15กันยายน67อันนี้ยังไม่มีสิทธิ์ได้เงินรอบนี้นะครับ ใครที่เป็นผู้สูงอายุ ที่อายุ60ปีหลังวันที่15กันยายน67แม้จะลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐเอาไว้แล้วก็จะไม่ได้เงินรอบนี้แต่จะได้เงินหมื่นดิจิทัลในเฟส3ซึ่งเขาจะโอน จ่ายเป็นเงินดิจิทัลเมษายน68ถึงมิถุนายน68นะครับ ส่วนคนที่จะได้เงินในรอบนี้ก็คือผู้อายุ60ปีณ15กันยายนหรือ60ปีขึ้นไปอยู่แล้วก่อน15กันยายน67นะครับ เฉพาะผู้ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐเอาไว้แล้วนะครับ ถ้าได้รับสิทธิ์นะครับจึงจะได้เงินหมื่นโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนนะครับโดยรัฐบาลจะให้ตรวจผลลงทะเบียนแอปทางรัฐว่าท่านได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์ตรวจผลวันที่22มกราคม68นะครับ และก็ เงินนี้10,000 บาทนี้เขาจะโอนเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน13หลัก ซื้ออะไรก็ได้นะครับไม่ได้จำกัด เอาไปใช้อะไรได้หมด นะครับ รัฐบาลแนะนำให้ผูกพร้อมเพย์ไว้เลยใครที่ยังไม่ผูกพร้อมเพย์บัญชีธนาคารกับเลขประชาชนให้เสร็จไม่ช้ากว่า22มกราคม68นะครับผูกไว้เลยนะครับ ติดต่อธนาคารผูกไว้เลยใครยังไม่ผูก ส่วนใครที่มีบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์อยู่แล้วก็ไปตรวจเช็คว่าบัญชียังใช้ได้หรือเปล่าถ้าใช้ไม่ได้มันบัญชีมันโดนปิดโดนล็อกหรือบัญชีไม่เคลื่อนไหวก็ต้องแก้ไขให้ใช้ได้จึงจะได้รับโอนทันวันที่27มกราคม68นะครับการโอนเงินหมื่นนะครับสำหรับผู้ได้รับสิทธิ์ที่ตรวจผล22มกราคม68และผูกพร้อมเพย์แล้วนะครับ ว่าได้รับสิทธิ์นะครับตรวจผลแล้วได้รับสิทธิ์ เขาจะโอนเงินหมื่นเข้าบัญชีพร้อมเพย์27มกราคม68หลังโอนวันที่27มกราคม68ตรวจผลโอนทางแอปทางรัฐว่าโอนสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ตรวจผลโอนทางแอปทางรัฐ28มกราคม68นะครับ กรณีโอนไม่สำเร็จเขาจะมีโอนซ้ำอีก3ครั้งรัฐบาลจะโอนซ้ำให้อีก3ครั้ง โอนไม่สำเร็จก็จะเกิดจากผูกบัญชีพร้อมเพย์ไม่ทัน หรือมีบัญชีพร้อมเพย์แต่บัญชีโดนปิดโดนล็อกหรือบัญชีไม่เคลื่อนไหวหรือบัญชีมีปัญหาต่างๆก็เขาเปิดโอกาสให้ไปแก้ไขพอแก้ไขเสร็จเขาจะโอนซ้ำให้อีก3ครั้ง ใน3ครั้งนี้จะต้องได้เงินนะ คือโอนซ้ำครั้งที่ 1 28 กุมภาพันธ์ 68 หากยังไม่ได้รับการโอนเงินอีกโอนไม่สำเร็จอีกเขาจะโอนซ้ำอีก 28 มีนาคม 68 แล้วโอนซ้ำครั้งที่ 3 28 เมษายน 68 ทีนี้ถ้าโอนซ้ำ3ครั้งแล้วยังไม่ได้รับเงินหมื่นอยู่รัฐบาลก็จะเลิกโอนถือว่าไม่ประสงค์รับสิทธิ์เพราะนั้นถ้าอยากได้เงินไวก็ต้องผูกพร้อมเพย์เช็คบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกธนาคารไปแล้วว่าใช้ได้หรือเปล่าให้ได้เงินรอบแรก 27 มกราคม 68 ไปเลยก็จะง่าย นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของการแจกเงินหมื่นผู้สูงอายุนะครับ มีช่องทางที่จะได้เงินตามที่อธิบายมานี้ ส่วนช่องทางอื่นๆมิจฉาชีพอาจจะส่ง SMS มาหลอกให้กดลิงก์นู่นนี่นั่นหลอกให้ดาวน์โหลดติดตั้งโปรแกรมหลอกให้โอนเงินนู่นนี่นั่น หลอกให้สแกน QR Code อันนั้นไม่ใช่นะครับผู้สูงอายุระวัง จะเสียเงินจากมิจฉาชีพหลอกลวงนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ